เปิดคลิปมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมมีปัญหาก็คือล้อแม็กของผมเนี่ยไปขูดกับฟุตบาท โอ้ใจจะสลาย ทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย ถ้าไปเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ก็วงละตั้ง เจ็ดแปดพันเนี่ยก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า เราสามารถซ่อมสีล้อแม็กเองได้ โอ้โห มันจริงไหมเนี่ย หาข้อมูลได้ยี่ห้อนี้มาเลยครับ ยี่ห้ออะไรนะ AWTP สีล้อแม็กของผมอ่ะเป็นสี high gloss นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพอซ่อมออกมาแล้วเนี่ยจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่า อย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไร ผมสั่งแบบที่เป็นขวดเล็กนะครับ นี่สี gloss นะ gloss black เป็นขวดเล็กๆแบบนี้เลย แถมกระดาษทราย กระดาษทรายแบบละเอียดนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เป็นรอยสองรอยใจแทบสลายเลยอะ ใครที่เป็นคอคนรักรถแบบผมเนี่ยก็คงจะยอมไม่ได้นะ ที่ให้ล้อแม็กสวยๆของเราเนี่ยเป็นรอยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มแต้มกันเลยดีกว่า เอาเริ่มจากรอยเล็กๆก่อนนะครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช่ทำรอบเดียวจบนะ ผมมาทำประมาณสามรอบนะ ค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ดูตามตัวอย่างได้เลย เพื่อนๆอาจจะสงสัย อ้าว แล้วไอ้กระดาษทรายไปขัดตอนไหน ขัดตอนเสร็จหรือเปล่า ไม่ใช่ขัดตอนเสร็จนะครับ ขัดก่อนเริ่ม ก็คือขัดเก็บรอยให้มันเนียนๆก่อนนะครับ ผมมาลืมถ่าย ขัดกระดาษทรายก่อนนะ ขัดเฉพาะในจุดที่มันเป็นรอยนะครับ อย่าไปขัดโดนสีนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยเพิ่ม หลังจากเรียนจบมาเนี่ย ผมไม่ได้จับพู่กันมาเป็นสิบสิบปีเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยในรอบในรอบสิบปีเลยที่จับพู่กัน ค่อยๆระบายนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นอย่าใจร้อน เดี๋ยวสีจะเปิด มันจะไม่สวย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสีเก็บล้อแม็กของเราเป็นยังไงครับ ไม่มีค่าในหน้าใดๆนะ สำหรับผมเนี่ยเนียนระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อสินค้าไว้ให้นะครับ ใครมีปัญหาตามไปได้เลย